สำหรับบุคคลตัวอย่างในวันนี้ ก็จะนำเอาเรื่องอายุวัฒนกุมาร มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่เข้าการเจริญพระกรรมฐานนัก แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะได้ทราบชัด ถึงกฎแห่งปาณาติบาต และว่าการต่ออายุเรื่องในในบุคคลที่ถึงอุปฆาตกรรม ที่เรียกว่าจะตายในระหว่างอายุยังไม่สิ้นอายุไข ซึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกระทำเอง เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยทีฆะลัมพิกานคร แล้วก็ทรงประทับอยู่ ในกุฎีในป่า ทรงปรารภกุมารผู้มีอายุยืนเป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์นี้ทรงตรัสคาถานี้ว่าอภิวาทนาสีริสะเป็นต้น ความมีอยู่ว่ามีพราหมณ์สองสหาย เป็นคนชาวทีฆะลัมพิกานคร บวชในลัทธิภายนอกพระพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าเดรัจฉี บำเพ็ญตบะสิ้นกาลนานคำว่าตบะแปลว่าอุบายเป็นเครื่องทำลายกิเลสหรือเผาผลาญกิเลส หรือว่าอุบายเป็นเครื่องทำลายกิเลสให้เร่าร้อนให้กิเลสสิ้นไป เฉพาะเวลาที่ปฏิบัติสมณธรรมอยู่นี่สิ้นเวลาถึงสี่สิบแปดปีน่าคิด นานมาก พราหมณ์สองคนนั้นคนหนึ่งคิดว่า ประเพณีของเราจะเสื่อมเสียแล้วนี่หมายความว่าการประพฤติปฏิบัติในสมณธรรมและในตบะ เป็นไปไม่ได้ดี แต่ขืนอยู่ก็จะเสีย จึงดำริต่อไปว่าถ้าเราปฏิบัติเอาดีไม่ได้จิตใจยังโลภโมโทสัน มีความกระสันในระหว่างเพศมีความอยากรวย ยังมีความโกรธยังมีความหลงอย่างนี้เราสึกดีกว่า เมื่อดำริดังนั้นแล้วจึงได้ขายบริขารคือตบะของตน เครื่องทำตบะ ไว้ให้แก่คนอื่น เมื่อสึกออกมาแล้วก็ได้ภรรยา การได้ภรรยาคนนี้ก็ จะต้องเสียอะไรกันบ้างล่ะ สมัยนี้เขาเรียกว่าเสียค่าสินสอด ด้วยโคร้อยตัวกับทรัพย์อีกหนึ่งร้อยกหาปณะ เป็นอันว่างัวร้อยตัวกับเงินอีกหนึ่งสี่ร้อยบาทนะสี่น้ำร้อยร้อยร้อยตำลึงก็สี่ร้อยบาท สนมสมัยนั้นแพงมาก ให้ตั้งไว้เป็นกองทุนเพื่อเป็นกองทุน ในการต่อมาปรากฏว่าภรรยาของเธอตั้งครรภ์ขึ้น แล้วก็คลอดบุตร นึกสงสัยเหมือนกัน แกบวชเป็นพราหมณ์มาตั้งสี่สิบแปดปีตอนสึกมานี้มีแกอายุเท่าไหร่ ถ้าว่ากันอย่างน้อยๆก็ปาเข้าไปเจ็ดสิบปีแล้วมาแต่งงานมันใกล้จะตายเต็มที แต่เรื่องของคนจะแต่งงานทุกอย่างมันก็หมดเรื่อง ว่ากันต่อไปส่วนสหายของเขาคือพราหมณ์ที่ยังอยู่ในถิ่นต่างถิ่น ในเวลาครั้งหนึ่งก็กลับมาสู่บ้านเดิม ตอนนี้สำหรับตาพราหมณ์คนนี้ออกมามีเมียได้ยินข่าวว่าเพื่อนเก่ามา จึงได้พาบุตรกับภรรยาไปหาพราหมณ์เพื่อน เมื่อสนทนาปราศัยกันแล้วเวลาจะกลับ แกก็ลูกให้ภรรยาอุ้ม กราบนมัสการลา ท่านพราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนก็บอกว่าทีคายุโกโหตุขอท่านจงมีเป็นผู้มีอายุยืนนาน เมื่อผัวลาแล้วเมียก็ส่งลูกให้ผัว แล้วกราบพราหมณ์คนนั้นก็กล่าวว่าทีคายุโกโหตุจึงแปลว่า ขอท่านจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน มาในตอนหลังพราหมณ์ก็ให้ลูกน้อยลาบ้าง เป็นอันว่าท่านพราหมณ์องค์นั้นท่านนิ่งเสีย แล้วสองคนสามีถามว่าเวลาลูกของเราลาท่านทำไมไม่ให้พรอย่างนั้น ท่านก็บอกว่าการให้พรแบบนั้นน่ะไม่ได้เพราะว่าลูกของท่านน่ะมันจะตายภายในเจ็ดวัน คือจากวันพรุ่งนี้ไปเจ็ดวันลูกของท่านจะตายถ้าเราให้พรอย่างนั้นมันก็ให้พรผิดให้ไม่ได้ พราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนคือผู้เป็นพ่อของเด็กก็ถามว่ามีวิธีอะไรที่จะแก้ไขไหม ท่านก็บอกว่าฉันได้แต่รู้ว่าเด็กจะตาย แต่ว่าวิธีแก้ไขนี่ฉันไม่รู้ เพื่อนจึงได้ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนรู้ นั่นพราหมณ์ที่ยังบวชอยู่ก็บอกว่ามีพระสมณะโคดมเท่านั้นที่จะรู้ คนอื่นนั้นจะไม่รู้นอกจากพระสมณะโคดมแล้วอาจจะมีสาวกของท่านรู้ก็ได้ความรู้ของเราไม่มีถึงขนาดนั้น ท่านพราหมณ์สองตายายผู้เป็นพ่อแม่ของเด็ก เมื่อฟังคำนี้แล้วจึงลาออกจากสำนักมุ่งตรงไปยังมหาวิหารที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็ทำแบบเดิม หมายความว่าไหว้ผลัดกันไหว้ นี่เข้าไปหาหมอดู ไหว้พ่อไหว้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าขอท่านจงมีอายุยืน แม่ไหว้ท่านก็บอกว่าขอท่านจงมีอายุยืน พอลูกไหว้พระพุทธเจ้านิ่ง เขาก็ถามในความนั้นพระพุทธเจ้าก็บอกว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ็ดวันคือวันที่เจ็ด ลูกของท่านจะตายฉันให้พรแบบนั้นไม่ได้ให้มันก็ผิด พราหมณ์จึงถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า มีอุบายอย่างไหนบ้างหรือไม่มีอุบายอะไรบ้างหรือไม่พระพุทธเจ้าข้าที่จะแก้กรรมของเด็กนี้ได้คือไม่ให้ตายในระหว่างชีวิตที่เป็นอย่างเด็ก พระพุทธเจ้าทรงตอบว่ามี พราหมณ์ถามว่าจะทำอย่างไร องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าท่านจะพึงตกแต่งมณฑป เพื่อทำเป็นโรงพิธีไว้บริเวณกลางลานบ้านของท่าน แล้วก็ให้ตั้ง เครื่องบูชาไว้มณฑปนั้น ปูอาสนะไว้แปด หรือว่าสิบหกก็ได้ ล้อมรอบตั้งถ้าตั้งตั้งเมื่อปูอาสนะสำหรับพระนั่งแปดที่นั่งหรือว่าสิบหกที่นั่งก็ได้ แล้วให้นิมนต์สาวกของเราไปนั่งบนอาสนะนั้น ให้ทำการสวดพระปริตรเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีเวลาว่างสวดติดต่อกันไป สำหรับคำว่าพระปริตรก็หมายความว่ามนต์ที่พระท่านสวดมนต์เย็นกันนี่แหละ พระที่สวดกันทุกวันทุกวันก็เรียกสวดพระปริตร เมื่อครบเจ็ดวันแล้วอันตรายของเด็กนั้นจะพึงเสื่อมไปด้วยอุบายแบบนี้ นี่เป็นวิธีต่ออายุของคนที่ยังไม่ถึงกาลสมัยที่จะต้องตายในระหว่าง ก่อนอายุขัยเพราะอำนาจอุปฆาตกรรม เมื่อพราหมณ์นั้นได้ฟังองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกล่าวว่าพระโคตมะผู้เจริญหรือว่าโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์จะทำมณฑปตามที่พระองค์สั่ง และจะได้สาวกของพระองค์อย่างไรพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าเมื่อท่านทำกิจเสร็จแล้วจงส่งคน เราจะส่งพระสาวกของเราไปขอให้ส่งข่าวมาก็แล้วกัน รามกราบทูลรับวันดีละพระเจ้าข้า แล้วก็ทำไปสร้างมณฑปทำปรำเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลัวลูกจะตายตอนนี้ไม่เหนื่อย เป็นอันว่าเมื่อก็ทำเสร็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงส่งพระสงฆ์ไป แต่ว่าจำนวนพระสงฆ์ที่ส่งไปนี่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ตามบาลีไม่บอก บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องผลัดกัน สวดพระปริตรเจ็ดคืนเจ็ดวันคือไม่มีเวลาเว้น ไม่ใช่ว่าไปสวดประเดี๋ยวเดียวแล้วก็กลับ ทั้งกลางวันกลางคืนสวดติดต่อกันไปหมดกลางวันก็เต็มวันกลางคืนก็เต็มคืน แต่ว่าเป็นของไม่หนักเพราะเวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่แวดล้อมพระองค์อยู่มีถึงห้าร้อยรูปด้วยกัน ก็ผลัดกันไป เวลาที่พระชุดนี้สวดพอสมควรพระที่สองชุดที่สองเข้านั่งแทนที่แล้วก็สวดต่อว่ากันอย่างนี้ถึงวันที่เจ็ด พอในวันที่เจ็ดองค์สมเด็จพระบรมโลกเทศก็ทรงเสด็จไปเอง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปบรรดาเทวดาก็ดีพรหมทั้งหลายก็ดีมาประชุมกันเต็มจักรวาล ท่านกล่าวว่า เด็กที่จะตายนั้นเพราะอาศัย อารุทยักษ์ อ่านยากจัง อาวะรุทยักษ์คนหนึ่ง บำรุงท้าวเวสสุวรรณแล้วสิบสองปี เมื่อจะได้พรจากสำนักท้าวเวสสุวรรณนั้น ได้รับพรว่าในวันที่เจ็ดจากวันนี้ ท่านเพิ่งจับเอาเด็กคนนี้ นี่เป็นอันว่าคำสั่งนี้มีจำกัด บอกว่าจากนี้ไปเป็นวันที่เจ็ด จงจับเอาเด็กคนนี้หมายถึงว่าทำเด็กให้ตายให้ร่างกายมันตายแต่เอาจิตใจเพื่อที่สมานกายไปเป็นลูกน้องของตน นี่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอำนาจของบาปปาณาติบาตในชาติก่อนเด็กคนนี้ได้ทำไม่มากจึงจะกลายเป็นคนอายุสั้น แต่ความจริงไม่ถึงอายุไขเขาก็มีบุญทำไว้ทำทั้งบุญและบาป บุญก็หนักบาปก็หนัก แต่คราวนี้โทษของบาปให้ผลก่อน ดีเชื่อบุญที่มาพบองค์สมเด็จพระชินวรเข้า เล่าเรื่องนั้นกันต่อไปว่าเพราะฉะนั้นยักษ์ตนนั้นจึงได้มายืนอยู่ในวันที่เจ็ด คือวันอื่นเขาไม่มาพระล้อมอยู่แล้วมาไม่ได้เพราะไม่ถึงวันที่จะมารับเด็ก วันที่เจ็ดก็มายืนคอยท่า ก็เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปที่มณฑปนั้น พวกเทวดาที่มีอำนาจบุญญาธิการใหญ่กว่า ยักษ์คนนั้นมาประชุมกัน แล้วพวกพรหมก็มา บรรดาอีตายักษ์คนนั้นแกเหมือนกับพลทหารนี่ พลทหารไปยืนอยู่เมื่อในสิบมาพลทหารก็ถอยออกไปหน่อยหนึ่งจ่ามาพลทหารก็ถอยไปหน่อยหนึ่ง ในร้อยมาในพันมาก็ถอยไปตามลำดับในที่สุดท้าวมหาพรหมมาเป็นจอมทัพ พลทหารก็ไปอยู่สุดแถว ไม่มีโอกาสที่เอาเด็กได้ตลอด ไม่มีโอกาสที่เอาชีวิตเด็กได้ ท่านกล่าวว่าระยะที่อาวรุทยักษ์ยืนอยู่นั้น ไกลจากเด็กถึงสิบสองโยชน์แม้เทวดากับพรหมมาเยอะ เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำพระปริตตลอดคืนยังรุ่งนี่พระองค์ก็สวดเองเหมือนกัน เมื่อเจ็ดวันผ่านไปแล้วล่วงไป อาวรุทยักษ์ก็ไม่มีโอกาสที่เอาชีวิตเด็กได้เพราะเลยกำหนดคำสั่งนี่คำสั่งเขาเป็นคำสั่งจริงๆผีและเทวดาเขาไม่เหมือนคนไม่กลับกลอก ในวันที่แปดเมื่ออรุณพอขึ้นเท่านั้น เวลาที่อรุณขึ้นถ้าว่าอย่างนั้น สองสามีภรรยาได้นำเด็กมาถวายองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สมเด็จพระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าขอเจ้าจงเป็นผู้มีอายุยืนนานเถิด ตอนนี้ให้พรอย่างนี้ได้ ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้รับเมื่อเมื่อพราหมณ์ผู้พ้นพ่อได้ฟังคำให้พรอย่างนั้น จึงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เด็กคนนี้จะมีอายุยืนนานสักเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ เด็กคนนี้จะมีอายุยืนประมาณร้อยยี่สิบปี แหมน่าคิด ดีนะไอ้บาปปาณาติบาตไม่ได้เอาไปเสียก่อน ตอนนี้ก็ขอกระตุ้นเตือนใจนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจ ว่าการตายของคนนี่มันมีอยู่สองอย่างคือการมรณะอย่างหนึ่งอาการมรณะอย่างหนึ่ง สำหรับการมรณะนั้นหมายความว่าตายตายตามการอายุไข เมื่อถึงอายุไขแล้วทำยังไงยังไงมันก็ตายแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าสำหรับอาการมรณะนั้นจะต้องตายก่อนอายุไขที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าอำนาจอำนาจของโทษปาณาติบาตเดิมที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามากมันเข้ามาริดรอนชีวิต ถ้าโทษอย่างนี้จะพึงมีขึ้นถ้ารู้ทันเสียทำพิธีการต่ออายุได้ เมื่อการต่ออายุแต่ความจริง ก็ต่อแล้วพูดจะต่อก็ต่อได้เพราะอายุมันยังไม่หมด สมมติว่าเขากำหนดมาว่าคนนี้จะมาเกิดเป็นมนุษย์อายุเป็นมนุษย์ได้หกสิบปี พออายุสิบปียี่สิบปีสามสิบปีหรือเท่าไรก็ตามอุปฆาตกรรมมันเข้ามาถึงโทษแห่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะเข้ามาปลิดชีวิตในระหว่าง ตอนนี้ เราทำพิธีต่อกันได้แต่ว่าการทำพิธีต่อนั้นต้องมีคนรู้ คำว่ารู้ในที่นี้ก็หมายความต้องรู้เรื่องไม่ใช่ต่อส่งเดช ถ้าต่อส่งเดชดีไม่ดีไปต่อ ไปต่ออายุหมอเข้า หมอบอกว่าเคราะห์ร้ายแกต้องตายไม่ต่ออายุ พอเริ่มต่อหมอก็เรียกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นนั้นว่าคนนั้นอายุน้อยไปเป็นพันเป็นหมื่น บาท แต่หมอมีอายุเพิ่มขึ้นแบบนี้ใช้ไม่ได้ คนที่จะต่ออายุได้จริงๆถ้าเป็นพระก็ต้องมี อารมณ์ไม่น้อยกว่าวิชาสาม เรื่องพิญญาหกหรือปริสัมภิทาญาณน้อยกว่านั้นจะรู้เหตุนี้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นการที่หลีกเลี่ยงได้แต่ต้องหาพระประเภทนั้นให้ได้ เป็นนั้นว่าในลำดับนั้นสองสามีภรรยาจึงขนานนามเด็กนี้ว่าอายุวัฒนกุมาร แปลว่ากุมารผู้มีความเจริญในอายุ และก็อายุวัฒนกุมารนั้นเมื่อโตเติบโตขึ้นแล้วก็มีบุรุษอุบาสกห้าร้อยคนแวดล้อม หมายความว่าเป็นคนดี มีความรู้มีความประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามระบอบที่บิดามารดาและพระสั่งสอน เมื่อเธอเป็นคนดีแล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายยอมรับนับถือประมาณห้าร้อยคน จะไปไหนก็เป็นไปเป็นคณะห้าร้อยคน ท่านกล่าวตามพระบาลีต่อไปว่าภายหลังในวันหนึ่งเมื่อภิกษุสนทนากันในระหว่างโรงธรรม ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านจงดู ได้ยินว่าอายุวัฒนกุมารจะพึงตายในวันที่เจ็ด บัดนี้อายุ อายุวัฒนกุมารนี้จะต้องดำรงอายุต่อไปได้อีกถึงร้อยยี่สิบปี และระหว่างนี้นะเมื่อเธอเติบใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ตอนนี้ไม่ใช่ใหญ่มากเรียกว่าสักห้าหกขวบพอเดินได้สบายๆจะไปไหนก็มีคนแวดล้อมถึงห้าร้อยคน ถือว่าเป็นเกียรติใหญ่ เหตุแห่งเครื่องความเจริญของอายุของสัตว์เหล่านี้นั้น เห็นจะพึงมี บาลีท่านว่าอย่างนี้เลยไม่ต้องรู้เรื่องกัน ท่านก็หมายหมายความถึงคำพูดว่าแต่ความจริงถ้าคนใดจะต้องพึงตายในระหว่าง แต่ปัจจัยที่ทำให้บุคคลนั้นจะต้องมีอายุยืนยาวต่อไปได้นั้นคงจะมีแน่นี่ว่าเป็นภาษาไทยชัดๆสำนวนบาลีที่ฟังท่านจริงๆแล้วก็ปวดหัวเหมือนกัน นี่ก็ต้องคอยแก้ไขสำนวนกัน ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาแล้วถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอประชุมกันด้วยเรื่องอะไร บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าคงประชุมกล่าวกันในเรื่องชื่อนี้คือหมายความปรารภอายุวัฒนกุมารเป็นเหตุ ว่าเด็กซึ่งจะมีอายุสั้นพลันตายเมื่อพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแล้วก็มีอายุยืนนาน องค์สมเด็จพระชิตมารจึงทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายุเจริญอย่างเดียวเท่านั้นก็หาไม่ สัตว์เหล่านี้ไหว้ผู้มีพระคุณ ย่อมเจริญได้เหตุสี่ประการ พ้นจากอันตราย ลำดำรงอยู่ตลอดอายุ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิพระสัทธรรมเทศนาจึงตรัสบาทคาถาว่า ธรรมสี่ประการคืออายุหมายถึงว่ามีอายุยืนนาน วรรณะหมายถึงว่ามีผิวพรรณผ่องใสความมีความสวยงาม สุขะมีความสุขพละมีกำลังเจริญแก่บุคคลผู้กราบไหว้เป็นปกติ เพื่อผู้อ่อนน้อมแด่ท่านผู้เจริญเป็นนิจเป็นปกตินี่หมายความว่า อัปปัจจยาจนกรรมคือความที่อ่อนน้อมแก่บุคคลผู้เจริญผู้ทรงคุณ เป็นปัจจัยให้คนนั้นมีอายุยืนด้วย มีผิวพรรณผ่องใสด้วยมีความสุขด้วยมีกำลังด้วย เพราะอาศัยมีความเคารพในบุคคลผู้มีคุณ ข้อนี้ ในเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาแบบย่อๆแบบนี้จบ ในเวลาจบที่พระธรรมเทศนาปรากฏว่าอายุวัฒนกุมารได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล และบรรดาอุบาสกห้าร้อยคนที่แวดล้อมนั้นแล้วก็ต่างคนต่างได้บรรลุพระอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น นี่หมายความว่าห้าร้อยคนบางคนก็เป็นพระโสดา บางคนก็เป็นสกิทาคาบางคนก็เป็นอนาคาแต่ยังไม่ถึงอรหันต์ สำหรับเรื่องนี้ที่นำมาเรื่องเล่าให้บรรดาท่านทั้งหลายฟัง ถ้าจะว่ากันตามในการเจริญพระกรรมฐานก็เห็นว่ายังไม่เข้ากันนัก แต่ถ้าว่ามีจุดหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาเพียงเล็กน้อย เด็กน้อยคืออายุวัฒนกุมารก็ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผลทำไมเขาจึงได้ที่ได้ในตอนนี้ก็เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้ มีชีวิตเป็นสีโตขึ้นมาได้เพราะอาศัยความดีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ มิฉะนั้นเธอก็ต้องเป็นเหยื่อของยักษ์ เพราะอะไร ก็เพราะว่า เธอ จะต้องเป็นเหยื่อของยักษ์เนื่องด้วยว่า เธอนั้นจะต้องหมดอายุคือว่าอายุจริงๆไม่หมดแต่ว่ามีกรรมคือปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในชาติก่อน จะเข้ามาริดรอนชีวิตของเธอ ถ้าบังเอิญบิดาของเธอไม่ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณเธอก็ต้องตาย แต่เธอไม่ตายเพราะอาศัยองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นเหตุจะในความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ด้วยความรักความเคารพในบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ไปนั่งสวดมนต์กันให้เจ็ดวันเจ็ดคืนก็มีอยู่ในใจของเธอ เมื่อความรักความเคารพมีในพระพุทธเจ้าไม่มีในพระอริยสงฆ์ก็ชื่อว่ามีในพระธรรมด้วย จัดว่าเป็นทุนจุดหนึ่งที่เธอจะได้พระโสดาปัตติผล เมื่อต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสอย่างนั้นเพราะอาศัยธรรมปีติปรากฏในจิตของเธอ โดยความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศสั้นเพียงเท่านั้น นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระพักตวันทรงชี้แจงเหตุผลว่าเมื่อ มีความเคารพในบุคคลผู้มีคุณแล้วก็ต้องละปัญจเวรห้าประการคือไม่ละเมิดศีลห้า เด็กน้อยได้ฟังวาจาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาซึ่งมีความเคารพคนแล้วก็มีจิตมั่นคงในศีลห้าประการ ฉะนั้นเมื่อจบพระธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารตรัสเธอจึงได้บรรลุพระโสดาปัตติผล สำหรับอุบาสกคือท่านผู้ใหญ่ที่ติดตามมาได้ผลมากกว่า คือบางท่านก็เป็นพระโสดาบ้างเป็นสกิทาคาบ้างเป็นอนาคาบ้าง เรื่องนี้จะชี้เห็นนี่ว่าชีวิตของคน ที่จะมีอายุยืนยาวนานหรือมีอายุสั้นก็เพราะอาศัยการมีเมตตาและขาดเมตตาเป็นสำคัญ ถ้ามีเมตตาปราณีไม่ทำลายชีวิตสัตว์ บุคคลนั้นก็มีอายุยืนยาว บุคคลใดที่มีความเคารพมีความอ่อนน้อมต่อบุคคลผู้มีคุณ คนประเภทนี้ก็มีอายุยืนยาวด้วยมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสด้วย มีความสุขด้วยมีกำลังดีด้วยเพราะท่านช่วยสอนให้ตั้งอยู่ในความดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อฟังคำธรรมเทศนานี้แล้วขอบรรดาท่านหลายจงพากันคิดว่า อายุวัฒนกุมารเป็นพระโสดาบันได้เพราะอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้มีความเคารพในท่านผู้มีคุณนี้อย่างหนึ่ง ในรายการหนึ่งอายุวัฒนกุมารมีความเคารพในพระรัตนตรัยนี้อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเพราะอาศัยมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอายุวัฒนกุมารจึงเจริญศีลห้าประการครบถ้วน จึงเป็นพระโสดาบัน เป็นอันว่าความเป็นพระโสดาบันนี้เป็นไม่ยากคือมีความเคารพในท่านผู้มีคุณ มีความเคารพในพระรัตนตรัยทรงศีลห้าบริสุทธิ์เท่านั้นนี่สำหรับฆราวาส เณรต้องศีลสิบพระต้องศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อจิต มีอารมณ์ตรงเป็นเอกคตารมณ์อย่างนี้แล้วก็ชื่อว่า เป็นพระอริยะบุคคลในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอย่างอายุวัฒนกุมาร สำหรับเรื่องนี้โดยเวลาก็เลยเวลามาแล้วก็ขอพักก่อน